กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่ค่ายโจ๊กเกอร์เกมมิ่งนะฮะกับเกมโรม่านะครับผมวันนี้ก็จะมาลองสูตรทุน คุณสล็อตสล็อตโจ๊กเกอร์โรม่า เอ็กโอ นะครับทุนร้อย bet หนึ่งจุดห้า auto สิบครั้งสาม auto สิบครั้ง หกทับสาม ทับสิบห้าทับสิบจุดห้าทับห้าทับสิบห้ายาวๆ ฮึ สาธุให้แตกเลยครับผม ไปครับเดี๋ยวเราเริ่มที่ หนึ่งจุดห้า เลยนะครับผม หนึ่งจุดห้า auto สิบครั้งนะครับ ไปครับ ไปครับโล่สี่ช่องครับผมมาเอาเงินมาช่องแรกหน่อยเร็ว อื้อหือได้ไปเดือก โอ้โหเข้า V มาครับผมนะคูณไปที่เก้านะครับบวกไปที่เก้า ไปครับ อืม โอ้โหเสือสามตัวกับโล่อีกสามช่องนะครับ อืมเหลืออีกหกนะครับหกสปินนะครับผมนะ สาม auto สิบครั้ง bet สามสินะครับผม อ่า กติกาเดิมนะครับผมเรา ถ้าเกินทุนนะครับถือว่าแตกนะครับต่ำกว่าทุนถึงไม่แตกนะครับผมโอเคไหม วันนี้เราก็มาแบบโฉมหน้าสกอตเกมนะครับหัวโจกมันนะครับโอ้โห ร้องเลยดิครับผม เสือสี่ตัวโอ้โหไล่อย่างแจ่ม บวกไปสิบแปดครับผมนะโอ้โหถ้าจะมาไวขนาดนี้นะ เต็มแถวไปอีกครับโอ้โหเวลาดีเกิน องุ่นอีกสามช่องนะครับผม อ่าอีกสปินหนึ่งนะครับ สามช่องมาแล้วขวานว่าไง โอ้โหลงเสือนะครับไปสิงโตมาเอ้ยหวานมาครับผม โอ้โหหนึ่งสองสามสี่มงกุฎ ต่อไปเป็นสามนะครับ auto สิบครั้งนะครับผม ไปครับ โอ้โหโบนัสเกือบลง เริ่มลดแล้วนะครับเริ่มลดไปทุนแล้ว มาเหยือกสี่ช่องกับโล่สี่ช่องนะครับ ไปครับผมบวกมาที่ห้านะครับ สวยครับผม อ่า ไปครับยาวๆครับผมยาวๆ มา มาหน่อยเร็ว อ่าเหลือสาม spin นะครับ หลังจากที่มันแตกมาให้มันก็ไม่แตกให้อีกเลย ยับเยิน ต่อไปนะครับ bet หกทับสาม ทับสิบห้าทับห้าคือวนให้ใช่ไหมครับ กดให้ครบแล้ววนทีละรอบใช่ไหม หกรอบหนึ่ง ลดมาสามครับ โอเคเข้าเสือสามตัวครับผม เสือหรือสิงโตอะ ไปครับขึ้น สิบจุดห้า ครับผม อ่าเข้าเหยือกนะครับผมมา ต่อไปเป็นสิบห้ายาวๆนะครับผม อ่ายาวๆไปเรา ยาวๆผมให้สิบรอบนะครับ เกินสิบห้าถือว่าแตกนะครับ เอ้ยเกินเกินทุนนะครับ ถือว่าแตกนะ สวยครับผม โอ้โห ไปครับผม มาเอาเงินมาช่องแรกเร็ว อืม เริ่มลดแล้วครับ โอ้ยเฮ้ยกลับมาทุนอยู่นี่ว่ะ ถือว่ากลับมาทุนอยู่นะ โอ้ สวย มีวายช่วยชีวิตด้วย โล่มาไหม จะเข้า free spin แล้ว มาด้วยเข้า free spin สวยดีครับผม มา ไปครับกับสี่กับสี่ free spin นะครับผม มาโลช่องสามมา มาเร็ว สวยโล่มาอีกสี่ช่องนั้นลองแล้วลองอุ่นลงช่องแรกเร็ว เอ้ยลองไว้แล้วสวยครับผม อ่าเอาเงินมาอีกครับผม ไปครับ มาเหยียบลงช่องสาม เฮ้ยโล่โล่โหโล่มาแถมอยู่นะมาเหยียบช่องสามเร็ว เฮ้ยมาจริงด้วยว่ะองุ่นช่องสอง องุ่นช่องสองมาเร็วครับผม อือหือ บวกยับเลย สวยครับมา โล่มาเร็วโล่มาเร็ว ไปครับ สวยบวกไปอีกสิบห้าครับ โอเคครับผมก็บวกไปที่ร้อยห้านะครับผมนะ ไปรอบที่ห้ารอบที่หกแล้ว ไปครับโอ้โหบวกยังบวกอยู่นะครับผมคิดว่าสูตรน่าจะแตกนะครับผมนะ โอ้โหโลอีกห้าช่องครับบวกไปสามสิบครับผม ไปครับ ไปครับผม โอ้โหก็ค่อนข้างเข้าดีนะฮะ โอ้โห เหยือกสี่ช่องกับโล่สี่ช่องครับ องุ่นอีกตบอีก สวย เวทสิบห้าเข้าดีมากครับผมนะ ไปครับ ผมคิดว่าน่าจะเกินรอบแล้วนะครับผมนะ เกินสิบรอบแล้วนะก็ถือว่าแตกอยู่นะครับผมนะเห็นไหมหายลงมาช่วงนี้แตกดีมากเลย อ่าองุ่นมาอีกสิองุ่น องุ่น ครับ โอ้โหไปโหอะไรช่องสามลูกพ่อ ไปนะครับทุกคน ย้ำอีกทีครับ สูตรคุณ แป๊บหนึ่งนะครับผมนะ สล็อตโจ๊กเกอร์โรมา เอ็กโอ นะครับนะก็ถือว่าแตกนะครับผมนะเดี๋ยวทิ้งบัญชีหรือ wallet ไว้เลยนะครับใต้คลิปนะครับเดี๋ยวถ้าโอนแล้วจะพิมพ์ว่าโอนไปแล้วนะครับ อ่า ขึ้นสามสิบบ้างต่อไปผมจะลองเล่นนะครับผมคิดว่าลายช่วงนี้เข้าดีมากเลย อะไรวะ สูตรแตกปุ๊บทุนผมปั่นทำไมไม่แตกวะ โอ้โห ดูนะครับคุณดูโอ้โหโอ้ยโอ้โหมาลดอะไรตอนนี้นี่อื้อหือเสียดายจัด สวยได้เสียดาย โอ้โหจะเข้า free spin แล้วนะครับ อื้อหือบวกมาที่ร้อยนะครับผมนะ ขึ้นสามสิบไปเลยครับผม โอ้โหเต็มขอบครับผมมาบวกที่ร้อยเก้าสิบนะครับองุ่นมาเร็ว โอ้ย เหยือกได้อยู่องุ่นมา มาให้พ่อหน่อยลูกเออ มาสามช่องสามช่องอะไรก็ได้มา จับโอ้โห บอกไปที่สองร้อยสามสิบนะครับผมไปเหรอ โอ้โหเต็มอีกแล้วบอกไปที่สองร้อยห้าสิบมาดีมากครับผมนะ ค่อนข้างดีเลยครับผม ขอสามสิบยาวๆก่อนเลยการช่วงนี้ น่าเหยือกมาเร็ว สวยครับผม มาตอนนี้ก็อยู่ที่ห้าร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการขึ้นเวทไปสี่สิบห้าบ้างนะครับผม เกือบเต็มขอบครับโอ้เดี๋ยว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 โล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 เปี้ยงเรียบร้อยครับผมวันที่สองร้อยห้าสิบห้านะครับผม มาแตกเป็นผู้เลย ไปครับ ย้ำอีกทีครับผมผมขอแตะสักพันหนึ่งหน่อยนะครับผมนะ พอได้ไลฟ์สดตอนกลางคืนนะครับนะ เออโล่สี่ช่องมันจะเริ่มดูดคืนแล้วเหมือนมันจะเริ่มดูดคืนแล้วนะครับ เอาไงดีว่าจะไปต่อหรือพอสำนี้ ไปครับผม ไหนลองขึ้นหกสิบบ้างสิ โอ้โห เกือบเต็มแถว ไปครับผม โอ้โหเสียดายโล่จริงๆ ไปครับ ไปครับผม สวยมาช่วยชีวิตเอาไว้ สวยองุ่นเต็มแถวนะครับผมบวกไปที่สองร้อยสี่สิบนะครับ ไปครับผม กดตัดสักที องุ่นมา องุ่น ฟับโอ้โหไปครับเดี๋ยวเราเปิดโบบ้างนะครับที่เบ็ดหกสิบนะครับ ได้หกสิบคืนครับผม ไปครับ ย้ำอีกทีครับ เปี้ยง มา เปี้ยง มา มาครับ ฟันให้หน่อย โอ้โห ยับเยิน ยับเยินเลยนะครับผม ตายแล้ว เราจะกัดฟันสู้นะครับ เผื่อโบนัสอะไรดีๆจะเข้ามาบ้าง ไปครับผมโอ้โห เฮ้ยโอ้โห อืม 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 อือฮึ โอ้โหเมื่อกี้แบบเท้าแทบแข็งเลย เก่งสุดตัว ไปครับผม องุ่นยังได้อยู่นะ ไปครับ มา ขอขอร้อยห้าเลยทีเดียว ขอร้อยห้าเลยทีเดียว มา มา ชับ โอเคครับผมนะ ก็ขอบคุณสล็อตโจ๊กเกอร์นะครับนะ เอ็ก โอ นะครับผมที่มาร่วมสนุกกิจกรรมด้วยนะครับผมนะ โอเคครับยังไงก็ทิ้งบัญชีหรือ wallet ไว้นะครับใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมมาทำการโอนให้นะครับผมอ่าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกราบสวัสดีครับผม
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all The way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Day or two ago, I thought I'd take a ride and soon.